ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวี่มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย โรงพยาบาลส่วนตัวของตระกูลฟู่ การที่เธอเป็นลมคราวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความดันโลหิตอะไรหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าเธอตื่นเต้นมากเกินไปหน่อย ก็เลยเป็นลม เฮ้ย ที่แท้ก็เป็นลม เพราะว่าตื่นเต้นดีใจนี่เอง แต่จะว่าไปทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับอาการป่วยของเธอเลย ฉันจะรอต่อไปอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ คุณหมายความว่า จะต้องอยู่ตรวจเลือดทุกอย่างที่โรงพยาบาลนี้หรอคะ ใช่แล้ว ผมหมายความอย่างนั้นแหละ ที่จริงช่วงนี้ ฉันไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย แต่ว่าการตรวจเลือดจะต้องใช้เงินมากเลยไม่ใช่หรอคะ ฉัน เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ เรื่องเงินนี่ ผมจะเป็นคนจัดการให้เอง ตอนนี้เราควรคิดถึงแต่ว่าจะทำยังไงให้อาการป่วยของคุณดีขึ้นมากกว่า จะได้ทำงานต่อได้ เข้าใจไหม อืม งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรถามน้าก่อนนะคะ พอดีน้าชายของฉัน เขาเก่งเรื่องนี้มากเลยแหละ คุณเคยบอกผมอยู่ ก่อนหน้านี้เขาเคยทำการวิจัยอยู่ที่เมืองนอกนี่นา ค้นหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และเป็นโครงการเกี่ยวกับการแพทย์ เกี่ยวกับการแพทย์จริงๆ คุณหมายความว่า จะให้พวกเราสองคนไปทำการวิจัยที่โรงพยาบาลส่วนตัวของตระกูลฟู่เหรอครับ นักวิจัยเกี่ยวกับโรคหัวใจ จูน นักวิจัยเกี่ยวกับโรคหัวใจ เม ก็งานวิจัยที่เกี่ยวกับความดันโลหิตของเราล้มเหลวไปไม่ใช่เหรอ ไปวิจัยที่นั่นน่ะ ไม่แน่ อาจจะได้มีความคืบหน้ามากกว่านี้ แต่เดี๋ยวนะคะ งานวิจัยทางฝั่งเราล้มเหลว บนโลกเราเนี่ยจะมีบริษัทไหนที่เก่งกว่าบริษัทของเราอีกหรอคะ จะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้นะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ให้บริษัทของตระกูลฟู่มาอยู่ภายใต้เราล่ะครับ เราจะได้ทำให้หลานสาวของคุณได้ถ่ายเลือดเลย ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยาก แต่ว่าซีซีน่ะ รักหนาหลี่มาก ถึงกับยอมตายเพื่อกันได้เลยด้วยซ้ำ ซีซีไม่เพียงแต่เกลียดฉันนะ แต่เธอไม่อยากมองหน้าคนอย่างฉันเลยด้วยซ้ำอ่ะ ไปเถอะ แล้วรายงานผลมาให้ฉันตลอดเวลาด้วยล่ะ
ครับ
ค่ะ ท่านครับ เราตามหาคุณชายเหอไม่เจอครับ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน น่าจะเมื่อสามวันก่อนครับ แต่ว่าไม่ว่าเราจะตามทางไหน ตามจากกล้องวงจรปิดก็หาไม่เจอเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ เข้าใจแล้ว นายรีบส่งคนไปตามหาเขาให้เจอเลยนะ แล้วก็ส่งคนไปปกป้องเหวินซีด้วย ครับ เหอซีเจ๋อ นี่เธอต้องการจะประกาศศึกใช่ไหม เอาละค่ะ คุณไม่ต้องตามฉันมาแล้วนะ รีบไปบริษัทเถอะ โอเค รักษาสุขภาพด้วยนะ อย่าเหนื่อยเกินไปล่ะ รู้แล้วค่ะ ขับรถดีๆนะ ฉันก็ว่าอยู่ ว่าเหมือนมีคนจ้องมา เขาเองเหรอ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจกีวี่มังงะสบายๆแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ